3 กระแสนะคะคอนเทนต์สร้างความดังปี 2023 นะคะ ภายใน 6 เดือนนะคะ ใครอยากสร้างกระแสผู้ติดตาม 100,000 คนให้ทำตาม 3 กระแสนี้เลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ กระแสที่ 1 ค่ะ เรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครที่เป็นที่ปรึกษาให้กับเพื่อนๆนะคะว่า ความรักเป็นยังไงเพื่อนๆแล้วก็มาเล่าให้ฟังแล้วก็เราก็แนะนำไปเนี่ยเราเป็นที่ปรึกษาในเรื่องความรักเนี่ย เอาข้อนี้เลยนะคะมาเป็นประเด็นในการสร้าง TikTok นะคะผู้คนให้ความรู้ความรักเกี่ยวกับ การเอาใจใส่และก็ ให้คนที่เขาไม่รู้หรือว่าเขาอยากไปง้อแฟนน่ะคุณก็เอามาเสนอนี้ในนี้ได้นะคะ กระแสที่2นะคะ การทำออนไลน์ก็คือสอนทำ TikTok สอนสร้าง โปรไฟล์ใน TikTok สอนทำTikTok Shop ประมาณนี้นะคะ สอนการเพิ่มผู้ติดตามใน TikTok เนี่ยนะคะทุกคน ออนไลน์ใน Facebook ในอะไรทุกอย่างได้หมดนะคะ ถ้าคุณมีความรู้แล้วก็คุณทำคุณสำเร็จคุณก็มาสอนมาบอกต่อแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รู้นะคะ กระแสที่3นะคะ เรื่องสุขภาพและความงามนะคะ ใครที่ สายขายสายสุขภาพความงาม สุขภาพการกินหรือว่าการออกกำลังกาย การปั้นหุ่นปั้นก้นปั้นสรีระทุกอย่างนะคะ การแต่งหน้าทำผมเนี่ยก็ความสวยความงามได้ใครมีความรู้อะไรเนี่ยเอามาเปิดเผยมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูในช่อง TikTok เนี่ยได้ติดตาม นี่นะคะ3คอนเทนต์ที่ปังที่ดังที่สุดในณปัจจุบันนี้นะคะทุกคน ถ้าใครนะคะคิดคอนเทนต์ไม่ออกไป search ใน Google ว่าการรักษาสุขภาพความงามดูแลเส้นผมดูแลผิวดูแลหุ่นยังไงไป search นะคะและเอามาบอกต่อ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะอย่าลืมกดใจกดติดตามให้ด้วยนะคะบีจะมาให้ข้อคิดดีๆกับทุกคนใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ